คุณก็ด่วนจากไปซะก่อน ตอนนี้ บ้านเรากำลังจะโดนรื้อ ฉันจะเอาค่าชดเชยที่ได้ แบ่งให้ลูกๆแต่ไม่รู้ว่า จะมีลูกคนไหน จะให้ฉันอยู่ด้วยไหม
แม่คะ แม่ไปอยู่กับหนูนะคะ หนูจัดเตรียมห้องไว้เรียบร้อยแล้ว หนูจะดูแลแม่เป็นอย่างดีเลยค่ะ
จะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับแม่ เพราะลูกสาวที่แต่งงานออกไปก็เป็นคนนอกนะครับ แม่ไปอยู่กับผมดีกว่าครับผมสัญญาว่าผมจะดูแลแม่เป็นอย่างดีเลย
ใช่ครับแม่ จะไปอยู่บ้านลูกสาวได้ยังไงกัน มาอยู่บ้านผมดีกว่า บ้านผมมีห้องหลายห้อง แม่จะอยู่นานแค่ไหนก็ได้นะครับ
พวกแกไม่ต้องทำกันถึงขนาดนี้หรอกนะ จริงๆแล้วอ่ะ แม่ไม่ได้มีเงินเยอะมากมายอย่างที่พวกแกคิดหรอกนะ เงินที่ได้รับการชดเชยอ่ะก็ยังไม่พอใช้หนี้เลย ที่แม่มาหาพวกเราวันนี้ ก็เพราะว่าจะคุยเรื่องหนี้สินที่พ่อทิ้งไว้ให้ เราจะต้องช่วยกันหาวิธีหาเงิน ว่าจะใช้หนี้ไง เพราะตอนนี้ เจ้าหนี้ก็ทวงมาละ วันนี้ที่พี่เรียกพวกแกมา ก็เพราะว่าจะมาวางแผนว่าจะหาเงินคืนยังไง
นี่พี่คิว พี่หลอกพวกเรามาเหรอ ไหนบอกจะมาแบ่งเงินชดเชยกันไง พี่ก็รู้นี่ บ้านผมลำบากแค่ไหน ทุกวันนี้ผมต้องประหยัดกินประหยัดใช้ ยังต้องเลี้ยงดูลูกเมีย เรื่องช่วยใช้หนี้อ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ผมเป็นน้องชายคนเล็ก เรื่องหนี้สินอ่ะ พี่กับพี่เจอ่ะ ช่วยกันหาวิธีเอาเองแล้วกัน
ไม่ได้นะ เพราะลูกพี่ใกล้เปิดเทอมแล้ว มีเรื่องให้ต้องใช้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ ยายมิวตอนแต่งงานออกไป พ่อแม่ก็ให้สินสอดเป็นทองตั้งเยอะตั้งแยะเลยไม่ใช่เหรอ แค่เรื่องใช้หนี้แค่เนี้ย ขนหน้าแข้งก็คงไม่ร่วงจริงไหม ผมถึงเวลารับลูกแล้วไปก่อนนะ
เดี๋ยว พี่พูดบ้าอะไรเนี่ย ตอนที่พวกพี่แต่งงานกันไป พ่อกับแม่ก็ให้ค่าสินสอดตั้งเยอะตั้งแยะ ตอนนี้แม่ต้องใช้เงิน พวกพี่จะมาโยนภาระให้หนูเนี่ยนะ ทุกคนก็รู้ ว่าหนูเป็นลูกสาวที่แต่งงานออกไป ก็ถือว่าเป็นคนนอก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องเชื่อฟังสามี ตัดสินใจเองไม่ได้ พวกพี่ก็จัดการกันเอาเองแล้วกัน แม่คะ หนูต้องรีบไปรับลูกแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ผมด้วยครับ ผมด้วยครับ
พวกแกอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ พวกแกห่วงแต่เรื่องเงินน่ะ เงินกับแม่ อะไรสำคัญกว่ากัน
มิว แม่มาขออยู่ด้วยได้ไหม
แม่ไปบ้านพี่เจเหอะ บ้านหนูไม่มีห้องว่างอ่ะ แม่อย่ามาสร้างความวุ่นวายให้หนูเลย
เจ แม่ขออยู่ด้วยได้ไหมลูก
แม่เนี่ยนะจะมาอยู่กับเจอะ แล้วดูแม่แต่งตัวอะไรเนี่ย สกปรกขนาดเนี้ยถ้าเจให้เข้าบ้านไปอะบ้านเจก็สกปรกหมดดิ แม่ไปหาไอ้กังนู่น จะมาหาเจทำไม
กัง แม่ขออยู่ด้วยได้ไหมลูก
แม่จะมาหาผมทำไมเนี่ย เดี๋ยวเมียผมเห็นเขาก็หาเรื่องทะเลาะกับผมอีกอะ แม่กลับไปเถอะ
ที่แม่ไปหาพวกแก แค่อยากจะขอพักด้วยสองสามวัน ยังกล้าทำกับแม่ขนาดเนี้ย แล้วถ้าวันหนึ่งแม่ไม่สบายขึ้นมา แม่จะพึ่งใครได้ พวกแกฟังไว้นะ พ่อกับแม่ใช้เวลาเป็นสิบสิบปี ในการเลี้ยงดูลูกๆจนโต ทำงานหนัก ทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยที่พ่อแม่ไม่เคยขออะไรจากลูกเลยอะ ตอนเนี้ย พวกแกก็โตกันแล้ว แต่ละคนก็มีชีวิตที่ดี อยู่กันอย่างสุขสบาย ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ จะมีกันทุกวันนี้ไหม แม้แต่สัตว์ มันยังรู้คุณ แต่พวกแกเป็นคนนะ เงินหนึ่งแสนน่ะ มันสามารถทิ้งแม่ ทิ้งความเป็นคนของพวกแกได้เหรอ
พวกแกออกไปให้หมดเลยนะ ออกไปเลย ลูกไม่รักดี คิว แม่คิดดีแล้ว เงินทั้งหมดเนี่ย คิวเอาไปนะลูก
แม่ครับ เงินทั้งหมดนี้ ผมไม่เอาแม้แต่บาทเดียวครับแม่ แม่เก็บไว้ใช้เองเถอะนะครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตราบใดที่ผมยังอยู่ ผมจะไม่ทำให้แม่ลำบากแน่นอน ผมสัญญา
ขอบใจนะลูก
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ หนูผิดไปแล้วค่ะ
ผมด้วยครับ ผมด้วยครับ